สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือกรรไกรหั่นหมากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ที่ท่านได้ ปลุกเสกไว้ให้กับชาวบ้านใช้งานกันนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่ามีดฟันหมากก็ได้ เป็นวัตถุมงคล แล้วก็เป็นวัตถุโบราณไปในตัวนะครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย อายุก็หลักร้อยปีได้แล้ว ความยาวของเขา วัดตั้งแต่ หัวถึงปลายนะครับ จะอยู่ที่ 8 นิ้ว แล้วก็ใบเขาเนี่ยตรงเนี้ย จะอยู่ที่ 4 นิ้ว <coughs> ก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ อาจจะเป็นลวดลายที่ไม่เห็นในมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่า เป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆ วัตถุมงคล ยุคต้นๆแบบนี้เนี่ยลวดลายแล้วก็เอกลักษณ์เขาจะหลากหลายนะครับ รวมถึงกรรไกรหั่นหมากเล่มนี้ด้วยเหมือนกัน เก่าแก่สวยงามมาก แล้วที่สำคัญ ได้มาจากบ้านชาวบ้านนะครับ เป็นครอบครัวเป็นตระกูลเก่าแก่แถวหนองโพเลย ราคาเบามากครับทุกคน ราคา ต้องเรียกเลยว่าถูกที่สุดเท่าที่ อิทธิพรมีดหมอเคยปล่อยมาแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นวัตถุ โบราณนะครับ แล้วก็ได้มา คือได้มาจากบ้านคนเฒ่าคนแก่ ก็เลย จะปล่อยราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่มีดหมอ แต่ก็เป็นวัตถุมงคล แล้วก็เป็นวัตถุโบราณที่ได้รับการ ปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครเป็นพวกนักสะสมของเก่านะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ เก่าแก่สวยงามเข้มขลังมาก คนสมัยก่อนนะครับ เขาก็จะ มีความเชื่อกันนะครับว่า ถ้ามีวัตถุมงคล นะครับ ที่เป็นของหลวงพ่อเดิมเนี่ย อะไรก็เป็นสิ่งมงคลหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นมีดหมออย่างเดียวนะครับ จะเป็นของกินของที่ อาจจะเป็นของใช้นะครับ ของใช้ที่ ใช้แบบว่าหั่นของกินอย่างหั่นหมากนะครับ ถ้ามีการปลุกเสกจากพระเกจิที่เป็น ที่เคารพนับถือของชาวบ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับ ก็เลยจะ หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง อายุก็เป็นร้อยปีแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคน พินิจพิจารณาด้วยนะครับ ราคาเบามากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ